สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ตอบคำถามนะครับตอบคำถามว่าเฮ้ยสนามนุ่มไม่นุ่มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ คำตอบนะครับ ก็คือ มันมีหลายส่วนนะครับมีหลายส่วนนะครับแต่ทุกท่านเนี่ยเข้าใจว่าหญ้านะครับหญ้าเนี่ยเป็น ตัวหลักที่ทำให้สนามนุ่มหรือไม่นุ่ม มันเป็นถ้าให้ผม ตอบนะครับหรือลองฟังดูแล้วท่านลองวิเคราะห์ดูหญ้าเทียมนะครับเป็นแค่ นะครับตัวหญ้าเปล่าๆนะครับ นุ่มไม่นุ่มเนี่ยนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ท่านจะหลงประเด็นนะครับว่าสนามจะนุ่มหรือไม่นุ่มเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้ว ทำไมนะครับ ผมสมมุติว่าผมบอกว่าหญ้าตัวเนี้ยราคาสามร้อยนะครับกับสามร้อยห้าสิบ ท่านถ้าเทียบตัวเนื้อหญ้าด้วยกันเนี่ย นะครับความนุ่มมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับจนมีความรู้สึกได้ขนาดที่ว่าเวลาที่ท่านลงไปเตะบอลไม่ใช่ท่านจับอย่างนี้นะครับท่านลงไปเตะบอลนะครับเวลาท่านลงไปเตะบอลท่านใส่รองเท้านะครับรองเท้าสตาร์ทเนี่ย รองเท้าสตาร์ทท่านเนี่ยนะครับมีความสูงของ อ่า ไอ้ปุ่มมันเนี่ยนะครับประมาณเซนครึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วทำไมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำไมท่านจึงรู้สึกว่าสนามบางสนามแข็ง นะครับหรือว่าบางสนามนุ่มนะครับสาเหตุเนี่ยมันไม่ได้มาจากคำว่าหญ้าเทียมเพียงอย่างเดียวนะครับ หญ้าเทียมนะครับสมมุติว่าราคาสามร้อยนะครับเท่ากันเลยนะครับ ท่านท่านเจอบริษัทสามบริษัทมาเสนอนะครับในหญ้าเทียมที่เกรดเดียวกันนะครับเอาพูดถึงว่าเกรดเดียวกันก่อนแต่หญ้าเทียมเจ้าหนึ่งเนี่ย เสนอ พร้อมติดตั้งอ่าห้าร้อย อีกบริษัทห้าร้อยห้าสิบอีกบริษัทหกร้อยอันนี้สมมุตินะครับ แต่สิ่งที่ท่านได้ มันบอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นแตกต่างกันเลยหญ้าเทียมเหมือนกันเลยแต่ทำไมราคาแตกต่างกัน ลองมาดูอันนี้ก่อนนะครับลองมาดูอันนี้ก่อนนะครับ ผมให้ดูอันนี้ก่อน นะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้าใจผิดนะครับลองลองดูอันนี้ก่อนนะ หญ้าเทียมเนี่ยนะครับประกอบด้วย หญ้าเทียมนะครับที่ท่านเห็นนะครับที่ท่านจับต้องได้เนี่ยนะครับจะขายกันราคาเท่าไหร่หญ้าอย่างเดียวไม่รวมติดตั้งเนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมขายง่ายมากเลยนะครับ พอติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามี มีคนเสนอท่าน ว่า เอ้ยถ้านี้นะครับรวมติดตั้งราคานี้ราคานี้นะครับ ท่านได้อะไรบ้างนะครับบนหญ้าเทียมท่านต้องดูตรงนี้นะครับ ตามหลักการมาตรฐานหรือว่าท่านเสิร์ชตามข้อมูลฟีฟ่าอย่างได้เลยนะครับ หญ้าเทียมนะครับเขาจะใส่ทรายประมาณหนึ่งเซนถึงเซนหนึ่งเซนครึ่งนะครับแต่ส่วนมากเขาจะใส่หนึ่งเซนครึ่งสมมุติว่าหญ้าเทียมอันนี้สูง ห้าเซนติเมตรนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยหญ้าเทียมสูงห้าเซนติเมตร ปกติเนี่ยนะครับเขาจะให้ใบหญ้าโผล่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการลง infill เนี่ยมันก็จะลงแค่สี่เซนถูกไหมครับ ถ้าสี่เซนเนี่ย นะครับ ถ้าท่านใส่ทรายนะครับ หนึ่งเซนครึ่งแล้วก็เม็ดยางสองเซนครึ่ง นะครับ ดูนะครับ ครั้งแรกที่ผมบอกท่านว่าปุ่มสตาร์ทเนี่ยนะครับ มันมีความยาว ประมาณเซนครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เม็ดยางมันก็ cover เราเหยียบทับไปอีกเนี่ยนะครับ ต่อให้มันอัดตัวนะครับด้วยกับด้วยน้ำหนักของเราแล้วเนี่ยลงไปที่เท้าลงไปที่ปุ่มสตาร์ทเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงชั้นทราย ชั้นทรายผมถามว่า มันทำให้สนามแข็งไหม เอาง่ายๆครับ ถ้าท่านใส่สตาร์ทเดินบนทรายเนี่ย นะครับที่ที่เซตตัวแล้วนะครับ ท่านจะรู้สึกเลยว่ามันมีแรงสะท้อนแน่นอนนะครับ มันอาจจะไม่ไม่ไม่มากเท่าปูน แต่ถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะครับ แต่เม็ดยางเนี่ยนะครับ มันให้ตัวตลอดเวลา นะครับ ถ้า ผมถามว่า ถ้าเจ้าหนึ่งเสนอมาบอกว่า ถ้าอาจจะอาจจะไม่มีใครพูดเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าสเปคหญ้าเดียวกัน สมมุติว่าราคาหญ้าตัวเดียวกันห้าเซนเหมือนกัน นะครับ เจ้าหนึ่งเสนอมาบอกว่า พร้อมติดตั้งห้าร้อยบาท แต่ถ้าเขาให้ทรายสองเซนเม็ดยางสองเซน สนามท่านแข็งแน่นอน นะครับ หรือให้ทรายสองเซนเม็ดยางเซนเดียวเงี้ย หรือว่าให้ทรายสามเซนเม็ดยางเซนหนึ่งเซนครึ่ง ผมถามนะครับ ผมลองดูนะครับหนึ่งตารางเมตรเนี่ยนะครับ ถ้าสองเซนครึ่งเนี่ยใช้เม็ดยางประมาณสิบสองโล นะครับถึงจะได้ประมาณสองเซนครึ่งนะครับสิบสองโล แล้วถ้าเทียบกันนะครับ ระหว่าง ราคาทรายกับราคาเม็ดยาง เม็ดยางเนี่ยราคาประมาณสิบบาทนะครับ ต่อหนึ่งกิโล เพราะฉะนั้น ในหนึ่งสนามในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ บวกลบนะครับ อันนี้ผมบอกบวกลบผมให้ราคากลางๆไว้ก่อน แต่ผมจะมาชี้ให้นำว่าชี้ให้เห็นว่า ไอ้เนี่ยนะครับ มันคือความนุ่มของสนาม นะครับ ไม่ใช่หญ้าอย่างเดียวนะครับ อย่าหลงประเด็นนะครับ หญ้านั้นมันแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะหญ้าเนี่ยมันมันมันไม่สามารถรับนะครับ แรงของสตาร์ทนะครับเซนครึ่งได้นะครับ ถ้าท่านมีหญ้าอยู่แล้วนะครับ ท่านถือหญ้าอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเอาหญ้าเพียวๆนะครับ วิธีการ test ง่ายๆนะครับ คือ ท่านเอาหญ้าเพียวๆเนี่ย นะครับ เอาหญ้าเพียวๆเนี่ย แล้วเอาสตาร์ทลง สตาร์ทใส่รองเท้าท่าน แล้วเดินบนหญ้าที่ท่านเอาตัวอย่างมาเนี่ย ท่านคิดว่ามันมีความนุ่มไหมท่านวางกับปูนก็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 คือปูนอะ ท่านวางกับอะไรมันก็คือไอ้ตัวนั้นนะครับ ไอ้นี่ผมยังไม่ได้คุยถึงเรื่องระบบชั้นพื้นฐานที่ผมเคยคุยไว้นะครับ ว่าระหว่างปูนกับระบบชั้นหินเป็นยังไงนะครับ อันนี้เอามาคุยกันเรื่องของ หญ้าล้วนๆก่อนนะครับหญ้าล้วนๆก่อนนะ อ่า เดี๋ยวกลับมานะครับ กลับมา อ่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันถึงได้มีความแตกต่าง นะครับ อันนี้คือราคาที่ซึ่งมีความแตกต่างผมไม่ได้มีอะไร แต่ ผมอยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีแล้วก็เข้าใจว่า ลูกค้าได้อะไรในราคาที่ เห็นที่เป็นที่เป็นประโยชน์ ถามว่า ท่านบอกว่า โอ้ท่านท่านเช็คของท่านแล้ว ท่านโดนหลอก ว่าเอ้ยโหทรายมาประมาณสามเซนเลยเม็ดยางนิดเดียวเอง ถึงว่าดีทำไมสนามถึงได้แข็ง แก้ไขได้ไหมก็แก้ไขได้ครับ ดูดทรายออก ปั่นใหม่ ก็เป็นคอร์สที่หนักขึ้นไปอีกถูกไหมครับ ต้องเอาทรายเอาเม็ดยางออก ดูดเม็ดยางออก ดูดทรายออก แล้วก็เติมเม็ดยางเข้าไปใหม่นะครับ อันนั้นคือทางแก้ที่ที่จะเพื่อที่มันมีปัญหาไปแล้ว อ่านะนี่นี่ที่ผมทำให้ดูนะครับ อันนี้คือหลักการจริงๆนะครับ คือหลักการจริงๆเลยนะครับ ถามว่าหญ้าหกเซนจะนุ่มกว่าหญ้าห้าเซนไหม ก็ต้องนุ่มกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะเม็ดยางที่ใส่เนี่ย มันก็จะสูงขึ้น ถูกไหมครับ เราใส่ทราย เซนครึ่ง ถ้าหญ้าหกเซนนะครับ กลายเป็นว่าเราต้องใส่เม็ดยางถึงสามเซนครึ่ง เพื่อว่าให้มันได้ infill เนี่ย จบสอง สอง layer เนี้ยได้ห้าเซน หญ้าหกเซนก็ให้มันโผล่เซนหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามท่านนุ่มแน่นอน แต่ถามว่าโอ้ยราคาน่ะเป็นยังไงนะครับ ราคาก็สูงขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าเม็ดยางบวกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเซน อีกหนึ่งเซนก็ใช้อีกกี่โลครับ อีกหนึ่งเซนก็ใช้ประมาณเกือบเกือบห้าโลครับสี่โลเงี้ย สี่โลก็เท่ากับสี่สิบบาท อันนี้คิดตามหลักความจริงนะครับ ไม่ได้เอาเปรียบกันและก็ไม่ได้หลอกกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอท่านมองตัวนี้แล้ว ท่านคิดยังไง นะครับ อ่า ผมให้ผมผมให้ท่าน วิเคราะห์เอาเองเลยนะครับ ว่า มันมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะครับ หรือว่าท่านไปแคะทรายของท่านดูเลยก็ได้ว่าเฮ้ยสนามทำไมของเราแข็ง ท่านไปแงะทรายของท่านดูว่าทรายท่านสูงเท่าไหร่ นะครับ เม็ดยางท่าน สูงได้ขนาดหรือเปล่า อ่า นะครับโอ้ทรายผมได้ครับทรายมีนิดเดียวผมแงะดูแล้วทรายมีนิดเดียว แต่เม็ดยางมีนิดเดียวตามหรือเปล่า นะครับ มันได้มันได้ปริมาณเท่านี้หรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับหญ้าห้าเซนใส่ใส่เม็ดยาง ท่านคิดง่ายๆครับ ท่านเช็คกับ ที่ของที่เขาเอามาลงได้เลยนะครับ หน้างานเลยว่าอ่าถ้าท่านบอกว่าสเปคนี้ผมขายในราคานี้ พอเวลาของมาลงหน้างานท่านเช็คได้เลยว่าท่านโดนหลอกหรือท่านไม่โดนหลอกอ่ะอย่างนี้มันก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราคุยกันแบบตรงๆและแฟร์ๆมันทำได้หมดนะครับผมผมต้องบอกแบบนั้นเลยนะฮะ อ่าเวลาที่ลงนะครับ อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ นะเวลาที่ลงทรายลงเม็ดยางนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ลูกค้าจะได้นะครับ แล้วมาแก้ไขทีหลังก็ลำบาก นะครับ ผมให้เป็นข้อพิจารณาไว้นะครับ ในเรื่องของสนามนุ่มไม่นุ่มนะครับ แล้ววิธีการลงทรายลงเม็ดยางบนหญ้าเทียมนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ ตามที่เบอร์ติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ มีอะไรผมก็จะมาตอบนะครับ เพราะว่าเราตอบกันด้วยหลักความจริงนะครับ เอาหลักความจริงมามามาคุยกันนะครับ เราก็จะได้รู้ความจริงว่า มันมีหลักการและเหตุผล ในการที่จะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้มันดีให้มันนุ่มให้มันได้มาตรฐานนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ